ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับลุงชายพาเที่ยววันนี้จะพามาเที่ยว ในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติ เฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ ครั้งนี้เป็นการซ่อม คือครั้งที่แล้ว เราเดินขึ้นไม่ สุดในพื้นที่ของถ้ำธารลอดใหญ่ ครั้งนี้มาก็เลยมาซ่อมโดยการที่จะเดินไปให้ถึง สุดเลยครับโดยวันนี้เรามีสมาชิกกันมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะไปถึงที่ถ้ำธารลอดใหญ่กันได้หรือเปล่านะครับเพราะวันนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าจะร่มรื่น รวมถึงอาจจะมีฝนตกด้วยนะครับ ก็มาติดตามกันครับ ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ นี่ครับอากาศ ร่มรื่น น้ำเยอะเลยทีเดียว เพราะว่า มีฝนตกเป็นจำนวนมากนะครับน้ำเลย มากเลย ในตรงนั้นนะน้ำไหลแรงมากเลย ใครรู้จักบ้างครับ ลูกอะไร โอ้ย สวัสดีครับทีมงานหายไปทีละคนสองคนนะครับ <laughs> ก็ สมใจอยากสมใจอยาก เดิมทีก็เช็คในเรื่องของพื้นที่ ว่ามันมีฝนตกเยอะหรือเปล่า พอฝนหยุดก็มาเลย ทางดีกว่านะครับมันถูกตัดขาดไปครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะ เข้ามาได้ ก็เลยสามารถที่จะเข้ามาในอุทยานได้ ก็ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าจะไปถึงยอดหรือเปล่า ในวันนี้เป็นช่วงวันหยุดนะครับที่ เราได้มาเดินทางมาถึง นะครับปกติมาคราวที่แล้วนี่ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย น้ำเยอะจริงๆแต่นั้นยังใสอยู่นะครับยังใสอยู่ เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ เป็นต้นไม้ต้นขนาดใหญ่สูงสูงมากเลยครับต้นนี้ โอ้เพิ่งเห็น นะครับ เพิ่งเห็นผ้าแพร ครั้งนี้ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับพอดีฝนตก ก็เลยต้องเดินทางกลับก่อนเนื่องจาก น่าจะไม่สะดวกหากต้องฝืนไป บริเวณถ้ำธารลอดใหญ่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับมี ครั้งที่สามแน่นอนในการที่จะแก้ตัว นะครับในวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ